สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ มีพี่น้องหลายท่านนะครับที่แบ่งอาหารลดต้นทุนไปลองใช้นะครับ แล้วก็พบว่ามันอ้วนนะครับ มันใสนะครับ ผิวพรรณมันดีขึ้นนะครับ แล้วก็ราคามันถูกนะครับ วันนี้จะทำคลิปนะครับเล่าสู่พี่น้องฟังนะครับว่ามันมีข้อมูลทางโภชนาการอะไรบ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องมาชมอาหารตัวแรกครับ อันนี้จะเป็นฝุ่นข้าวนะครับ ฝุ่นข้าวผสมกับพวกรำข้าวนะครับ ก็จะมีรำอ่อนรำหยาบปนๆกันมานะครับ แล้วก็จะมีพวกเศษปลายข้าวไปด้วยนะครับ ไอ้ตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับลดต้นทุนได้เยอะนะครับ อย่างที่ 2 อันนี้จะเป็นจมูกข้าวนะครับ จมูกข้าวก็ปนๆกับพวกรำหยาบมานะครับ เพราะว่ามันกองอยู่ใกล้ๆกันเวลาตักมามันจะปนกันนะครับ อันนี้คืออย่างที่3ครับ จะเป็นจมูกข้าวนะครับ ผสมกับพวกปลายข้าวนะครับ แล้วก็จะมีพวกฝุ่นข้าวปนมาด้วยนะครับ สีมันก็จะคล้ำๆนิดนึงเพราะว่าไอ้ตัวฝุ่นข้าวนะสีมันออกเทาๆนะครับ อันนี้คือผมแยกกองเพื่อให้เห็นความแตกต่างของสีนะครับ อันนี้นะครับเราก็จะมาผสมกันนะครับ เราจะมาผสมกัน มีการใส่เกลือลงไปด้วยครับ เพื่อเพิ่มความน่ากินของอาหาร เพราะว่าเกลือเนี่ยของผมใช้เป็นเกลือทะเลนะครับนำมาจากแถวพวกสมุทรสาครนะครับ เอามาทีละ4 ตันครับนำมาใช้แล้วก็แบ่งปันพี่น้องไปเจ้าละ2กระสอบ3กระสอบ5กระสอบครับ ขายบ้างแจกบ้างนะครับก็ปนๆกันไปครับเพราะว่าอย่างผมเองผมก็ซื้อมาถุงละประมาณ 50 บาทครับซื้อเยอะถ้าซื้อน้อยๆถ้าพี่น้องไปจอดรถซื้อก็70แต่ถ้าผมซื้อแถวบ้าน180แบบนี้ครับผมมาแบ่งราคาถูกถุงละ100เองครับ เอากำไร 30 บาทเองประมาณ 30 ที่เหลือค่าน้ำมันครับอันนี้จะเป็น จมูกข้าวผสมกับพวกปลายข้าวนะครับอย่างที่กองด้านซ้ายนะครับ อันนี้จะเป็น จมูกข้าวนะครับจมูกข้าวผสมกับรำนะครับ เป็นรำหยาบนะครับเพราะว่าของมันกองติดกันครับมันก็เลยปนๆกันมานะครับ นี่ครับมีเกลือครับเพราะว่าผมแบ่งถูกนะครับ เกลือถุงละ100ครับบางเจ้าไปก็ไม่ได้ขายแล้วครับ แถมไปด้วยครับ เพราะว่าลูกค้าซื้อเยอะครับ ซื้อของเยอะ หลังจากผสมกันเสร็จปุ๊บเราก็จะมาให้วัวของเรากินครับ เดี๋ยวเรื่องของเกลือนะครับเดี๋ยวพี่น้องลองไปหาข้อมูลดูนะครับ เพราะว่าประโยชน์มันเยอะนะครับ เรื่องของภูมิคุ้มกันด้วยความน่ากินอาหารด้วยนะครับ ในส่วนของโภชนาการนะครับพลังงานมันจะสูงนะครับในเรื่องของจมูกข้าวนะเพราะว่าส่วนใหญ่มันเป็นแป้งที่ให้พลังงานเร็วนะครับ แล้วก็สร้างกล้ามเนื้อได้ไวนะครับ ส่วนของโปรตีนคุณภาพนะครับเขาจะเสริมสร้างพวกกล้ามเนื้อได้ดี มีกรดอะมิโนหลายชนิดนะครับทำให้วัวอ้วนไวนะครับโตไวนะครับ ส่วนไขมันเขาจะมีไขมันดีค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็พวกวิตามิน E นะครับทำให้ขนเงางาม แล้วก็วิตามิน B complex นะครับ B1 พวก B2 B3 B6 นะครับแล้วก็พวกแร่ธาตุนะครับ มันจะช่วยในเสริมสร้าง ภูมิต้านทานของระบบร่างกายนะครับ มันก็จะมีพวกฟอสฟอรัสแมกนีเซียมสังกะสีนะครับ ช่วยในเรื่องของกระดูกนะครับ พวกกล้ามเนื้อแล้วก็พวกผิวพรรณนะครับ ซึ่งถ้าพี่น้องกินเข้าไปไม่นานเนี่ยมันจะเห็นว่านะเนื้อมันจะมาไวแล้วก็ผิวมันจะดีนะครับ แล้วก็ในส่วนของปริมาณการกินนะครับ ก็ประมาณ 10-20% นะครับใช้ได้นะครับ บางครั้งผมก็ใช้ประมาณ 30-40% นะครับ ซึ่งถ้าพี่น้องไม่ทันตรงไหน พี่น้องก็stop ดูของแต่ละอย่างนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยจมูกข้าวเป็นพระเอกคืออะไรคือ วิตามินแร่ธาตุโปรตีนนะครับสูงครับแล้วก็คาร์โบไฮเดรตก็ถือว่าค่อนข้างสูงครับ 55-60%นะครับแล้วก็พวกไขมันดีมันก็เยอะด้วยครับ ในเรื่องของพวกฮอร์โมนต่างๆ พวกขนครับเงางาม ใช้ตัวนี้ไม่ต้องใช้พรีมิกเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นตารางนะครับ เปรียบเทียบระหว่างพวกจมูกข้าวนะพวกปลายข้าวรำข้าวนะครับ ฝุ่นข้าว ผมก็จะเอาความโดดเด่นของอาหารแต่ละอย่างนะมารวมๆกัน อย่างพระเอกก็คือจมูกข้าวเป็นตัวตั้งก็คือโปรตีนมันสูงนะครับ ส่วนคาร์โบไฮเดรตก็ถือว่าสูงพอสมควรที่ผมมาผสมกับพวกปลายข้าวเพราะว่าปลายข้าวนะคาร์โบไฮเดรตมันจะเทียบเท่าพวกมันสำปะหลังพวกข้าวโพดนะครับ แต่ว่าโปรตีนมันสูงกว่านะครับ ส่วนเรื่องไขมันเราก็จะได้จากพวกจมูกข้าวนะครับ แล้วก็วิตามินต่างๆนะพี่น้องลองไล่ดูทางด้านซ้ายมือนะสูงหมดทุกตัวเลยครับ ซึ่ง โภชนาการมันเยอะมากมันเป็นส่วนที่มีประโยชน์เยอะนะครับ มันเลยทำให้วัวอ้วนไวนะครับ ส่วนพวกฝุ่นข้าวมาผสมกับรำข้าวนะครับ เพราะว่าดึงประโยชน์ของรำข้าวมาช่วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสัดส่วนนะครับ สัดส่วนของแต่ละอย่างที่เราสามารถผสมว่าได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ จมูกข้าวก็ไม่เกิน 25% นะครับที่เราผสมเข้าไปนะครับ คำถามนะครับว่าระหว่างโปรตีนกับคาร์โบไฮเดรตนะครับอะไรทำให้วัวอ้วนไวกว่ากันนะครับ ก็คำตอบก็คือคาร์โบไฮเดรตนะเพราะว่าพี่น้องลองสังเกตดูครับว่าในสูตรอาหารวัวขุนนะส่วนมากจะโปรตีน 12 ครับไม่เกิน 14 ครับ แล้วก็ทำไมคาร์โบไฮเดรตถึงทำให้วัวอ้วนไวนะครับ ก็นี่ครับพี่น้องลอง stop แล้วอ่านดูครับ มันก็จะมีประโยชน์นะครับ มีพลังงานค่อนข้างเยอะนะครับ พวกข้าว พวกมันสำปะหลังอะไรเงี้ยครับ มันที่เขาเอามาเป็นส่วนผสมครับคาร์โบไฮเดรตสูง มันจะทำให้วัวอ้วนไวนะครับ แล้วโปรตีนมันมีหน้าที่อะไรนี่ครับ ก็สร้างกล้ามเนื้อนะครับซ่อมแซมร่างกายนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้ทำให้วัวอ้วนโดยตรงครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างวัวนะครับที่ผมขุนให้กินประมาณเดือนกว่าๆนะครับแล้วก็มาปล่อยเข้าฝูงนะครับ สรุปง่ายๆนะครับ ก็คือคาร์โบไฮเดรตมันจะสร้างไขมันพวกสะสมพลังงานนะครับทำให้วัวอ้วนใช่ไหมคำตอบคือใช่นะครับ พวกคาร์โบไฮเดรตก็จะเป็นพวกข้าวพวกปลายข้าวนะครับ แต่ว่าโปรตีนไม่ได้ทำให้อ้วนโดยตรง แต่เยอะเกินไปมันจะขับทิ้งทางปัสสาวะนะครับ อันนี้ก็จะเป็น guideline เบื้องต้นนะครับ เป็นตัวที่ว่าชี้นำบอกว่าพี่น้องลองไปหาข้อมูลดูนะ ข้อมูลเบื้องต้นมีประมาณนี้ พี่น้องก็สามารถไปศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ในอินเทอร์เน็ตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกโปรแกรมที่มีพวก AI ช่วย ไม่ว่าจะเป็นพวก Chat GPT Gemini อะไรประมาณนี้ครับ มันก็จะมีข้อมูลในอินเทอร์เน็ตประมวลผลมาให้เราเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างวัวในฝูงที่ผมถ่ายทำคลิปครั้งก่อนนะครับเอามาเป็นตัวอย่างประกอบนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็วันนี้ก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องนะครับ ผมก็เป็นเกษตรกรหนึ่งท่านที่ศึกษาหาข้อมูลนะครับ เพราะว่า เวลาผมว่างผมก็ไม่ได้นั่งหายใจทิ้งนะผมก็ศึกษาหาข้อมูลนะครับ อ่านทั้งงานวิจัย อ่านทั้งพวกเอกสารต่างๆ ที่เราจะสามารถหาได้ในอินเทอร์เน็ตนะเพราะว่างานวิจัยพวกอะไรเนี่ยผมอ่านค่อนข้างเยอะมากนะครับ แล้วก็ เรื่องของ วัวเรื่องของควายพวกไอเกี่ยวกับไอพวกเนี้ยครับผมอ่านมาเยอะมากครับ ซึ่งไม่ได้อยู่เฉยๆเพราะว่าเราจะทำตัวของเราให้เก่งกว่าหมอนะครับ เพราะว่าหลักๆก็คือถามว่าทำไมเปรียบเทียบกับหมอ เพราะว่าหมอนี่คือเราถือว่าสุดยอดละ แต่เราจะทำตัวเองให้เก่งกว่าหมอ เพราะว่าหมอเราจ้างหมอมาเราคือเจ้านายหมอคือ ลูกน้องพูดง่ายๆถ้าลูกน้องทำผิดพลาดเจ้านายก็ได้รับผลกระทบนะครับเสียเงินนะครับแต่ว่าไม่ได้ประโยชน์อย่างสมมติหมอมาผสมนะครับผสมไม่ติดมาผิดเวลานะครับเวลาผสมที่ดีคือเวลาที่วัวจะติดนะครับจะตั้งท้องได้นะครับไม่ใช่เวลาที่หมอสะดวกครับมันก็เคยมีนะครับที่ผมฝากน้ำเชื้อหมอแต่ว่าหมอไม่อยากมาดึกผมก็บอกหมอ เวลาที่ผสมเทียมนี่คือเวลาที่มันจะต้องผสมติดนะไม่ใช่เวลาสะดวกหมอนะผมก็เป็นคนตรงๆแล้วก็บอกไปตรงๆนี่อย่างนี้นะครับจะโกรธก็ไม่ว่ากันนะเพราะว่าผมเป็นคนเสียเงินครับเสียผลประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้นถ้าพี่น้องพัฒนาศักยภาพของตัวเองได้ครับเราจะได้ไปสอนคนอื่นได้หรือว่าไป control ลูกน้องเพราะว่าหลายๆท่านไม่ได้ทำเองนะบางท่านอยู่ต่างประเทศบางท่านยังทำงานอยู่เหมือนผมเนี่ยครับไม่ได้ดูแลโดยตรงนะครับแต่ว่าต้องเป็นคนบริหารจัดการแล้วก็เป็นคนที่ได้รับประโยชน์แล้วก็ได้รับผลกระทบเพราะฉะนั้นเบื้องต้นนะครับทำให้ตัวเองเก่งก่อนครับพอตัวเองเริ่มเก่งเริ่มมีความรู้เราก็ไปสอนคนที่ดูแลนะครับพัฒนาศักยภาพในองค์กรของเรานะครับอย่างบริษัทที่ผมอยู่นะครับมีพนักงานหลายหมื่นคนนะครับทุกวันนี้ผมก็ยังต้อง train นะครับ train นู่น train นี่ข้อสอบนี่ทำโอ้โหทุกอาทิตย์ครับแทบทุกวันบางคอร์สนี่ก็ train หลายวันเลยครับเขาเน้นพัฒนาศักยภาพของคนครับพอคนเก่งคนมีศักยภาพอย่างอื่นก็จะตามมาหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องนะครับสวัสดี